จะมีเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับขออนุญาต แก้สนามบินนะครับทุกคนทราบนะครับ
ทดสอบ ร่วมมือแล้วนะครับไม่ให้ความร่วมมือนะครับ ผู้ร้ายหรือผู้ต้องสงสัยนะครับมีการจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ในการปฏิบัตินะครับก็จะประกอบหรือ อาวุธที่ไม่ถึงตายนะครับ ในการจับกุมก็จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตามที่ได้นำเรียนมานะครับ เมื่อดำเนินการแล้วนะครับก็จะ ส่งไปยัง ตามกระบวนการทางการแพทย์ต่อไปนะครับเนื่องจากว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยมี อุปกรณ์นะครับ ทำการเทคดาวน์ลงจากรถนะครับก็คือการควบคุมตามหลัก ยุทธวิธีตำรวจนะครับ อันนี้เป็นแนวความคิดนะครับในการใช้ อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ การบิดหักจับล็อกนะครับ จากนี้ก็ นำตัวไปตาม มาตรการนะครับ
นี่ถือว่าสมบูรณ์นะ นี่ถุงมือธรรมดาหรือมือที่มันฆ่าเชื้อได้ เดี๋ยวมันมีถุงมืออีกแบบหนึ่งที่มันสามารถที่จะ